เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับคันนี้เป็น Toyota Corolla Altis ครับปี 2007 ราคาเพียง 39,000 บาทเท่านั้นนะครับ เครื่องเดิมเครื่อง 3ZZ ครับเกียร์ธรรมดาใช้งานปกติไม่หอนนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครับแอร์เย็นภาษี66เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับคันนี้ นะครับบนเบาะหนังนะครับภายในสะอาดสะอ้านหน้าต่างไฟฟ้าครับ นะครับสนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้นะครับ ราคา 39,000 บาทเท่านั้นนะครับ นะครับสวยๆครับสวยๆคุ้มๆหมวดทะเบียน2กพนะครับ ขออภัยนะผมหมวดทะเบียน2ขพนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับกันก่อนตัดสินใจนะครับนัดหมายกับผู้ขายครับพิกัดดูรถอยู่แถวรังสิต เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมก็ติดต่อเข้าไปได้นะครับถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ